เขานักแท้ ตกเมียนก่อนตัวนี้ เดี๋ยวจะไหน ป้า เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเนี่ย มีแต่หมากเบิ่งเนี่ย ป้า อันนี้แล้วเขาเอิ้นมาเข่าของแท้ยุค <laughs> หามันลายกว่าเก่าอีก
อยู่ดีสำนี่อ่ะ
พี่นายลายทำได้วะติ สบายดีสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพ่อกันคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะหลังจากกินข้าวกินน้ำกินข้าวเที่ยงอิ่มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ได้เวลาลงไปมัดข้าวบัดนี้เนาะ มื้อเช้านี่ลงไปเกี่ยวพี่น้องเอ้ยไปเกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งตัดนั่นแหละ ตอนนี้เฮาพักผ่อนเล็กน้อยก็เลย สิลงไปมัดข้าวแล้วก็สิขนขึ้นพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิคือสิตกนี่แหละพุ่นนะครึมๆอยู่เนาะ แต่ว่ามีลมอยู่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พอกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยสบุญก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่เขามาให้กำลังใจเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ สำหรับทุกแห่งใจพี่น้องเอ้ยไปใส่มาใส่กะตามให้กำลังใจสบุญคือเก่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้สบุญกา ทาง FC ของสบุญเนาะถ้า เป็น FC ของสบุญเนาะเข้าไปติดตาม ทางเพจของแม่บุญมานำในเด้อเนาะตอนนี้กำลังตั้งเพจใหม่อยู่พี่น้องเอ้ยสบุญกะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ กำลังแดด แล้วก็กำลังสิลงมัดเข่าตอนนี้ก็ได้เนาะ บ่เลยพุ่นนะ อันนี้สิมัดชุมนี่บาทนี่ สิมัดตัวนี้เอาพี่น้องเอ้ยบาทนี่ สิทันบ่เด้บาทนี่ ฝนก็สิตกอยากถ่ายคลิปก็อยากถ่าย <laughs> มันยังเฮ็ดยังอะนะ โอ้ เกี่ยวอยู่บ่เจ้านั่น บ่ว่าบ่เกี่ยวนะมาพี่เด้อเห็นดอก เออ
ก็มัดแล้วฮุบใส่รถไทยยังบ่ทันเอาลง
บ่ โอ้แล้วมาหมักถั่วผู้กับมะเขือคน ป๊าดตะ พี่น้องแมวเนี่ยหมักถั่วผู้ทั้งกระกระดอแท้นี่แล้วเจ้าคือเอาไหนแท้
โอ้ยลายเสือมาเอา
ป๊า
กินบ่ทันมัน
กินบ่ทันเนาะพวกเนี่ย โพดโพ
นี่ก็โอ้ว่าน้อยว่านี่แหละเอาของเพิ่นก็ยังซ้ำนี่อยู่ หลายเติบเลยนี่
เด้ยเด้ย
ขอบใจขอบใจ
เด้ย
คนกับสิมาแล้วเนาะนะ
ฮะ กู้เข่ากันบาดนี้
ใช่ก็มัน เริ่มจะทยอยกันที่
เอาพี่น้องบาดนี้ ค้นเข่ากันบาดนี้ ฮะ
ตีแล้ว
คนที่ตก
แม่เย็นช่วยมากอ่ะ
โอ้ตัว โอ้หนักแท้เนาะ ลมมาแล้วลมมาแล้ว นี่เด้บัด เฮาเกี่ยวเป็นนั้น เป็นกำแล้วมันแห้งนี่ดอกไง ฮะ ตั้งพื้นหนึง จักแล้วบ่ฮู้ว่าเมียนใส่ได้
แม่แบบให้ตังไม่พบมัน
กองมันสูงเข้าได้
เมื่อแม่ลูกแค่ไว้นะ
เอาเดี๋ยวกองมาสิเอา ดึงโคบมาปกบ่ได้
ฮะ
ดึงมาสิเอา โคบมาปกบ่ได้
ผ่าตังน้อยตัวใหญ่เด้
เอามาใส่ตัวนี้มันสูงก่อน
ป้าจะมันหงายหลัง เข่านักแท้
เย็นช่วยมาแล้ว
แดดนี่ทนพุ่นน่ะฝนนี่บ่สู้พุ่นว่า
เดี๋ยวนี่ใครอ่ะ รอเจ้ามาได้
มาแล้วมาแล้ว ปกก่อนปกไว้ก่อน เอาเดี๋ยวให้อันตรายอันตราย ก่อนตัวนี้ พี่แดน ออกมากับไทยเนี่ยพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี้ ป้าแก้วเฮ็ดหัว เฮ็ดแพตังตัวนั้นยาวโพด
ต้องตัดกิโลพุ่นละ
บ่
คอยไว้ตัวนี้
ฮะ
คอยไว้ตัวนี้ครับพี่
ป้าเตอพี่น้องเอ้ย เมื่อย <laughs> เฮ็ดนาญาติเข้าญาติพล นี่แหละผู้ ใครเนี่ยมีป้ามีหยังมาช่วย
กินข้าวได้ป่ะ
เป็นจังได ป้า เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
เนี่ย
เบิ่งเนี่ย มีแต่หมากเบิ่งเนี่ย ป้าอันนี้แล้วเขาเอิ้นว่าเข่าของแท้ยึก
นักแน่โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเหงาเบียขึ้น
<laughs> เมื่อกี้อะไรยักได้ยักได้แล้ววะ พูดอ่ะ
ย่อพอได้มึงแน่มึงแน่
นะให้ตัวนี้สิไว้เฮ็ดข้าวปลูกคนว่า ไว้เฮ็ดข้าวปลูกเฮ็ดข้าวพันธุ์นะพี่น้องยังเหลืออีกให้1 บาทนี่เนาะ ป้าพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้วก็ไปมาตรงนั้น
ฮะเบิดแล้ว พูดนะ เบิ่งแน่เทิงฟ้าพี่น้องโอ้ ลูก
พบผลเมื่อกี้
หัวพล เมื่อยบ่
ตอบก่อนตอบก่อน
ฮะ ตอบเลย
เพิ่นถาม ถามให้ลูกตอบก่อนเพิ่นถามว่าเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
ก็ปกติเฮ็ดเวียกเนาะเมื่อยก็อดเอาลูกเอ้ยแล้วก็มีแห้งดอก พ่อได้ซะ เมื่อยอยู่บ่เจ้า
เมื่อยคือกัน
เมื่อยหน่อยหรือเมื่อยหลาย
เมื่อยหน่อยนึง
ใครเยอะซะ ข่อยว่าชุเจ้าเก่งนะข่อยมาเฮ็ดมื้อเดียวข่อยก็ยังเมื่อย มันเจ้าเฮ็ดทุกมื้อ ป้ากระติกหน้ายังคือตั้งสูงแต่ลมพัดมันสิบ่ตุยลงซะบ่ เฮาเกี่ยวมื้อนี้เกี่ยวมื้อนี้ได้1 2 3 4ได้5ได้6บล็อกมื้อนี้ เสร็จปลาแหล่มื้ออื่นนี่ เมื่อวานนี่เพิ่นได้3มื้อนี้ได้6พุ่นนะเพิ่นตัดแน่เกี่ยวแน่ เกี่ยวได้ให้เดียวกับปลาแก้วมื้อเช้านี่ ไปเดี๋ยวไปมัดเข้า อย่ามาพี่เด้อพี่น้องเอ้ยฝนฟ้าอากาศเอ้ยไปทั้งบอนเพิ่นบ่เฮ็ดไร่บ่เฮ็ดนาพุ่นเด้อ บอนเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่บ่มาก็อย่า
ไปเลยตั้งที่โน่น
ไปแล้วบ่ เด้อ เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสบุญก็สิลงไปมัด แล้วข่อยสิเก็บกองไว้ไผสิมัด
เบิ่งแล้วจำใหญ่กำน้อยนะ
เพิ่นกับใหญ่กับน้อยข่อยนั้นบ่ได้กับใหญ่ละ ผมน้อย
ไปเก็บไว้หาเก็บให้เพิ่นเอาก็ได้ จังไว้สิ เก็บเอาเนี่ย เอามัดบ่ไว้ เมื่อวานนี้เพิ่นเกี่ยวได้3ให้เพิ่นมา ปั้นเฮ็ดปั้นกระลุ่มใช่ป่ะนี่ คือบ่เฮ็ด4กำใช่
ยังบ่ทันเบิ่ง
<laughs> ยังบ่ทันเบิ่งกระลุ่ม จากปั้นเอากระปุกเพิ่นว่า
หากำก็ มันมีกำน้อยกำใหญ่เด้
มาจ้ะ
มันคือรู้มันคือว่ามันหลอกบ่ได้มันคือหยังกิน
<laughs> กินเมี่ยงกินบ่ได้บ่ ฮ้อนแล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่คืออยู่ห้องออฟฟิศแหล้วเนาะ เพื่อสิแล้วนี่ก็พูดแล้วกลางเดือนอิหยังเพิ่นเอิ้นเบิดเดือนตุลานี่ เว้าบ่เป็น
อย่างก็ธันวาตุลาแล้วก็
ตุลาแหละเดือนหยังพฤศจิกบ่
พฤศจิกานะ
เดือนพฤศจิก บ้านเฮาเอิ้นเดือนพฤศจิกบ่พฤศจิกแล้วก็จังธันวาแม่นแล้ววะ
เป็นหยัง
โลมันแหละขนาดคนย่างยัง ม่วมบับเอารถลงมานี่เจ้าก็ หวานคักว่าหยังแหล้ว ตามที่โย่ บัดแดดผัดฮ้อน ฝนตกผัดเปียก แต่จังใดก็สิเลือกแดดนี่แหละ ยามเกี่ยวนี่ อื่นนี่หกให้ได้มืออื่นนี่
ข้าวเหลืองแล้วเจอติ๊กนักไปเลย
<laughs> สิแล้วแล้วพี่น้องยังแต่ขนให้นี่ ให้นี่เสียวล่อมายู่หัวบ่หรือว่าเอาแพ้ตังอีก ฮะ
หล่อแล้ว
ล่อยู่เอา โอเคสาพี่น้องเลย ให้นี่แล้วละให้นี่เนาะ
เยอะเตี้ยต่อเอาเนาะฮัม
มัดไปเลย โอ้ยแล้วแล้วพี่น้องยังแต่คนมานี่
อยู่ได้
<sighs> หนึ่งสองสามบ่ ไปมานี่มีแต่ให้เพิ่นเอาล่อลงมาคนเอาตัวนี้ มัดเข่าหากันแล้วมืออื่นนี่มัดแถวนี่มืออื่นนี่
แต่เก่านี่ตอนเช้ามัดถอยนิดนึงมันหมั่งน้ำหมอกมัดโลด
มืออื่นนี่แม่นมัดแถวนี่มืออื่นนี่
แม่น
มืออื่นคันฝนบ่ตกมันมั่งก็แม่นมัดโลดมืออื่นนี่
มักเตพรเขาตัด
ฝนเขาตัด แห้งไว้ นี่แห้งไว้เด้ๆเนาะ
เห็นว่า
นะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิป คนเข่าหรือว่าพ่อนขั้นตอนนี้ก็ได้ เอาแบบมันแดดผัดฮ้อนบัดฝนตกผัด เข่าเปียกบัดนี้จักแนวใดบ่ดีแล้วฝนนี่แดดก็ไคแน่เนาะอาจังใดน้องเอ้ยอันหลังจาก มัดแล้วขนมากองไว้แล้วก็สิพากันนั่นขนขึ้นรถบัดนี้ เดี๋ยวสิไปขนขึ้นรถก่อน มาเด้อพี่น้องรับสมัครคนมัดเข่าคนขนเข่าซอย
แล้วทีนี้นะปะ
บัดเท่านี้เขางามนะพี่น้องเอ้ยผู้น่ะหาใช้ได้ พรหนึงนี่ได้ฮอดได้3 โลนี่
แรกเขาลงมาแล้วจะบุญเด้อ
ใครอยากได้มาเอาเด้อคนซอยมัดซอย เกี่ยวซอยให้ฟรี <laughs> เอา FC เอามันยังได้นี่ เกี่ยวซอยมัดซอยให้ฟรี
เขาให้
เว้าง่ายฟังยากแล้วปัจจุบัน บ่ให้เงินแต่ให้เขานะให้เขาปลูก ป้อนหนักอดีเนาะ โอ
รัก้โอ้
คักอลีรอนี่
สิเอาแล้วเตี้ยเป่านี่
เอารถเอารถ
อยากเป่านี่
เจ้ามีเวียกไหม
ปะโก้จองเลยล่ะเป่านึงแล้วป่ะ
นะ เจ้าผมมีเวียกเจ้ามานั่งเลือกเอารถเขาปูนเขาคล้ายๆเขาเตี้ยขาวเลย
<laughs> หาลานว่า คัดป้าโก้บ่มีเวียกให้มันนั่งเอาเราปะแก้วเสียวเป่านึงแล้วป่ะ
มันหลาย แต่มันออกพร้อมกันอยู่ เดี๋ยวว่าเจ้าอยากให้มันปนกันเขาแรงเขายังจะปนกัน
แม่แล้วมันมาเลือกหรือว่าเฮ้ยน่ะ
เนี่ยนะป้านะ
น่ะป้าพวกนี้น่ะ
นะ หลายครับ
น่ะเขาเตี้ยแดงเลย
จำเนี่ย
อันนี้เขาเตี้ยขาวอย่างนี้
ได้จ่อยค่ะ
<laughs> แกแล้วว่าคาดแล้วว่า
ขวางแล้วบุตรที่ไหน
จักหน่อยจักหน่อยจะเป็น
ปีหน้าเราปีฮื้อ ปีหน้ามันลายกว่าเก่าอีก
ด่ามันกูว่า
อยู่ดีฉันนี่ไง
ปีหน้านี่ลายทำได้วะติ
พอแค่เตี้ยของคุณ
โอ้ย
พอได้ครับ
ขวดพวกมันเห่านะ
อ๋อ หน้าไผมีแบบนี้พี่น้องนี่เบิ่งสบู่สีขาวให้เบิ่งใกล้ๆนี่ เห็นว่าพี่น้อง
แข็งก็พอนะ
เบิ่งในเขาความมันงาม เนี่ย นี่เห็นป่ะ
อย่าตะแรงชื่อมึงอันนะ แต่ศัตรูเขาเมียน น้ำแข็งยังหลายบ่น้ำแข็ง
อ๋อเบิ่งเนี่ยนี่
เขาปลูกไว้ตัวนี้
อันนี้ ตัวนี้เขาปลูกแล้วได้ว่าสามเป่า กองนี่คันพ่อให้เดียว
สามให้
สามให้เช็ดเขาปลูก
สามให้เด้
ให้กระซองเปาเนาะ
นาว นาวกับสองเป่า
ลุงแน่
ลุงสามสี่ของปะโก้ ไป
เออ ผสมในยินได้ไว้ไม่นะมันจัก
<laughs>
โอ้โหคือยักษ์มันดิ
ซอยเบงเอาคู่น้อยมาเบงเอาได้สิ
ราคาดิ
หมัวเมื่อเอาคู่น้อยมาเบงเอา
ฮะ เนี่ยนี่แหละ
โอ้โห เอาไว้อีดอก โอ้โห
ว่าแต่ได้จากได้ละให้อยู่บ้านใกล้บ้านพีน เราได้ก้อนโม่ไปจ้ะ
โอ้ยังเวิร์ดยังเวิร์ดยังเวิร์ด
ฮะ ไป ป้าเอาบาทนี่ อันนี้เป็นข้าวปลูกพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดไว้เฮ็ดแนวตัวนี้ พูนนะโอ้ย ยังพูดยังซองให้บัดนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบุญขอเบรกก่อนบาดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ พอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสำบายดี